จริงคนนี้ต้องมีสักวัน จะไปให้ถึงที่ตรงนั้นอยู่เคียงข้างเธอ
ไป
เธอและเธอและเธอคนดี
เฮ้ย พี่จบแล้วจบแล้ว
เปลี่ยนเพลงเลยไง
เอ้า
อีกเพลงนึงที่เราอยากร้องเพลงอะไรนะ
ฝุ่นฝุ่น
อาฝุ่น
ฝุ่นอยากร้องเพลงฝุ่นมาก
ร้องเลย เราเราคือเราไม่ได้ร้องแต่เราร้องแบบ ร้องเองไง เออแล้วก็สลับกันร้องก็โอเคนะร้องฝุ่นเป็นหรือเปล่า
อ๋อ เออเป็นเป็นเป็นการเป็นการเป็นการอัดริงโทนการอัดริงโทน
อ่ะอะไรพี่
ร้องฝุ่นเป็นหรือเปล่า
เป็นก็ได้พี่
ก็ได้นี่หมายความว่ายังไง ก็ก็ก็เดี๋ยวนะก็ได้นี่หมายความว่ายังไง
ก็ได้นี่ก็ครึ่งระหว่างได้กับไม่ได้ไงพี่ เออ
อ่ะขึ้น
ยังคิดถึงเธอเหลือเกินได้ยินไหม
โทษครับขอตั้งแต่ A ดีกว่าเพราะว่าเพลงนี้มันเน้น A ไม่เน้นโอ้พี่
เน้นเอเนี่ยเพลงนี้ยาวไปถึงสามนาทีเลยนะพี่นะ
ก็เอาแค่ฮุกพอแล้วจบแค่ฮุกไม่ต้องร้องฮุก
อ่ะฮะ
คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไป
เพราะว่าฝุ่น
จะละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนักร้องจะร้อง
เดี๋ยว
พี่ระวังเพลงต่อไปเงียบกริบเลยพี่
เฮ้ย เขาร้องช่วยก็ดีแล้ว
ไม่งั้นก็เพลงนี้อยากร้องนะนักร้องจะร้องอ่ะ
คือจริงๆจริงๆที่ให้ร้องท่อนนี้เพราะว่าฝุ่นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
อ่า
คำว่าฝุ่นมันอยู่ตรงนี้
เป็นฝุ่นแต่เธอไม่มองเศษฝุ่นเช่นฉัน
คนละ คนละคนละศิลปินแล้วครับอันนี้ไม่ใช่ละ
ครับ ใช่ครับ
จริงๆตอนแรกเนี่ยดิวอยากร้องเพลงเพลงหนึ่งมากครับผม
เพลงอะไรพี่
แต่ว่าผมไม่รู้ว่าทำไมดิวถึงอยากร้องเพลงนี้
อือฮึ เพลงอะไร
ที่ ที่เราพยายามซ้อมกันอยู่แล้วสุดท้ายเราก็บอกว่ามันสูงไป ใช่ไหม
<laughs> ใช่
ร้องสิ
ใช่ พรุ่งนี้จะไปกับเธอ
ไม่ใช่เพลงนี้
ไม่ใช่อะ
เมื่อกี้ไม่ได้ซ้อมเพลงนี้
ไอ้มันซ้อมเพลงนี้นี่
เราซ้อมเธอเป็นแฟนฉันแล้ว
ใช่ เออ
อ๋อ
ทำไมดิวอยากร้องเพลงนี้ครับ
เธอเป็น
ทำไมทำไม
ไม่ใช่เพลงแกรนครับ
เธอเป็นแฟนฉันแล้วถูกแล้วจ้ะ
อ่ะเปิดเป็นแฟชั่นนะ
เธอเป็นแฟนฉันแล้ว
อ่า
อยากร้องเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบพี่หนุ่มกะลามากเขาเป็นไอด
อ่
ชอบ
อลของผ
า
แบบว่าชู้ด้วย
มเลย
ชอบแบบไหน
เป็นแบบชู้อย่างนี้ใช่ไหม คลั่งไคล้หรือว่าเป็นไอดอล
อย่าเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานนะพี่อ่า
เรากำลังถามอยู่
อ่าไม่คือชอบเขาเป็นไอดอลของผมคือแบบเวลาเสียงเขาแบบเวลามีช่วงออดช่วงอ้อนมัน
ไอดอล ช่วงออด
ชวนอ่อนชวนอ้อน
เออ
ไม่ใช่พี่
ความจริงความจริงเราพูดอะไรมันไม่ต้องเก็บมาเป็นมุกทุกเม็ดได้ป่าวะ
ก็พยายามให้มันสนุกสนาน
อ่า มันพยายามบางทีปล่อยผ่านไปก็สนุกกว่านะพี่นะ
อ่า เหตุผลที่เราไม่มีเพลงนี้เนี่ยคือเรามีเพลงนี้แต่ว่าเราไม่มีแบบเวอร์ชันลดคีย์ฉะนั้นเราลดเองเลยร้องเองสดๆเลยเนี่ยอยากร้องนะร้องดิ
ใช่
นี่ลุงเป็นอะไรในวันนี้
เอาก็ให้ร้องไงเราจะได้ร้องด้วย
เป็นเป็นดีเจเป็นดีเจ
เป็นดีเจเป็นดีเจ
ดีเจดีเจ
อ่ะร้องสิ
เนี่ย เธอเป็นแฟนฉันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
รู้ตัว
ลดคีย์นิดนึงลดคีย์นิดนึงลดคีย์นิดนึงขอลงมาอีกครึ่งเสียงสิ
นี่ลดแล้ว
ลดลดลงอีกลงมาอีก
ไม่เครื่องเสียงดูดีเธอเธอเป็นเธอเธอเธอเป็นแฟนฉันแล้
ลงมาอีกครึ่งเสียง จ้า
ว
เออ
รู้ตัวบ้างไหม
ที่จริงพี่อันอันที่จริงครับอันที่จริงที่ไม่ได้ร้องเพลงเนี้ยเพราะว่าคนที่ร้องถึงมีผมคนเดียวครับ แต่พี่ๆเขาร้องไม่ถึงก็เลย
จริงจริงจริง
เออ
อันนี้อันนี้อันนี้ต้องขอขอขอยอมรับในความสามารถของแคนที่เอามาอวดในตอนนี้ด้วย
คือ
คือจริงๆมันมาอวดวันที่เราป่วยไง
อ่า
อารมณ์เสียมาก
ขอขอบคุณแคนที่เอาความสามารถที่เดียวตัวเองมาอวดวันนี้ด้วย
เอาร้องให้มันจบก่อนร้องให้มันจบก่อนให้มันจบสักท่อนหนึ่งอ่ะ
เนี่ย
อ่ะ
ก็จะร้องจบอยู่แล้วก็ขัด
เออ
ก็จะได้ร้องจบเมื่อไหร่
โอเค ผมขอโทษผมขอโทษพี่อ่ะเชิญครับเชิญครับ
เอาใหม่
ครับ
โดดีเธอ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 เป็นแฟนฉันแล้วรู้ตัวบ้างไหม
เอ้ย
รู้ตัวบ้างไหม
แล้วเมื่อไรโนฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึงเธอเสมอ อยากบอกรักเธออย่างเป็นทางการแต่ไม่กล้าพอ
จบแล้ว
ทำไมร้องคนเดียวอ่ะ
เอ้า
เออ
ก็นายอยากร้องไง
ครับ
ก็เราก็ให้ลองนายร้องได้เต็มที่เราก็เป็นแบบตึ๊บตึ๊บตับตับให้ใช่ไหม
จะร้องให้ มีมีอีกเพลงหนึ่งที่แคนอยากร้อง
อ๋ออยากฟังแคนเพลงอะไรอีก
เอาให้ครบเลยใช่ไหมเนี่ยอ่ะ
เอาให้ครบเลย
เอาเก็บอยู่ในหัวใจ
แคนอยากร้อง
ทำไมถึงอยากร้องเพลงนี้ครับ
คือผมเคยดูตอนนั้นครับ The Star ห้า อืม ใช่แล้วแบบว่าอุ้ย เคยดูตอน The Star ห้าแล้วเสร็จปุ๊บมีพี่คนหนึ่งเขาร้องเพลงนี้ตอนวีคสองคนสุดท้าย
เขาบอ
อ๋อ
เออ
กว่าร้องเลยเถอะ
ครับโอเค
สิงโตเหรอ
ไม่โอเคร้องเลยเถอะใช่ไหม
ตะกี้ตะกี้ที่ปอบอกว่าวีคที่แล้วเราร้องแค่ชั่วโมงเดียวเองมันน้อยไปไม่พอเราอุตส่าห์วีคนี้กะจัดสามชั่วโมง
อะไรนะอะไรนะพี่ นี่ชั่วนี่ชั่วโมงครึ่งแล้วโอ้ย
ชั่วโมงครึ่งแล้วเหรอ
ชั่วโมงครึ่งแล้วก็เหลืออีกชั่วโมงครึ่งนี่นะ
เอ อ
ใช่ป่ะ
แฟนๆเขามารอตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
ใช่
เออ
รอจนครึ่งวัน
เออ
อ่ะร้องเลยร้องเลย
เพลงเมื่อกี้เหรอ
เอาเพลงอะไรนะ
อยากร้องเพลงอะไร
เรามีสองเพลงที่พ่วงคำคำเดียวกัน
อ๋อ ครับคือคำว่าอ่า
คือคำว่าท้าย
เฮ้ยถ้าจะพูดอย่างนี้มาเล่นต่อเพลงเลยดีกว่ามา
ไม่ใช่บั้นท้าย ไม่ใช่บั้นท้ายนะครับหมายถึงท้าย
จะได้จบ
ท้ายคำว่าท้าย
ครับท้ายคือท้ายสุดสุดท้ายเพลงนี้ครับ
สุดท้ายใช่
อืม
สุดท้าย
ท้ายทอย
ไม่ใช่คนสุดท้ายสิ
เฮ้ย
เฮ้ย เราต้องหันหลังไหมหันหลังหันหลัง
ไม่ ขอสวนกระแส ไม่เคยมีใจ ใครมาก่อน ไม่เคยอ่อนในความรักเลย จะมีใครๆมากมาย คุ้นเคย แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ ฉ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าจากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จะฉันคนเดิม จะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตาย เธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ จากฉันคนเดิม จะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตาย เธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง
มาช่วยกันร้องหน่อย
ว่าเธอมีความหมาย ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จะฉันคนเดิม จะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ไม่ว่าวันไหนไม่ว่าเมื่อไร ฉันรักเธอ
ขอบคุณครับ พี่รุธครับ เป็นเหมือนผมป่ะพี่
ยังไงครับ
เวลาร้องไปร้องมาแล้วแบบจะรู้สึกรำคาญสายเนี่ยมันเดิน พันไปพันมา
นายควรจะมาอยู่ฝั่งนี้ ไป
ได้ได้
ไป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 
โอเค โอเค เพื่อความสบายใจของพี่และน้อง
แล้วก็ล็อกขาไว้ตรงนั้นไม่ต้องเดินไปไหนไม่อีกนะครับอยู่ตรงนั้นแหละนะอยู่ตรงนั้นแหละนะ
เผด็จการ
โอ้โห